ขอบคุณคอมเมนต์ของพี่สุรเชษฐ์โทมาครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยครับ แล้วก็ไปรับชมกันเลยกับประวัติของ Eugene อย่างที่ทราบครับว่าบทบาท Eugene คือนักมวยปล้ำออทิสติก แต่ในความเป็นจริงนิโคลัสเดวิดดินสมอร์หรือ nick dinsmore เกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ไม่ได้มีอาการแบบนั้นครับ เขาเหมือนคนทั่วไปที่มีความฝันอยากเป็นนักมวยปล้ำจึงเริ่มฝึกกับแดนนี่เดวิสแล้วก็ปล้ำตามสมาคมเล็กๆต่างๆ แต่หลักๆจะอยู่ที่ โอ วี ดับเบิลยู เขาเริ่มปล้ำตั้งแต่ปี เก้าหก ครับและมีโอกาสเข้าร่วม ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ใช้ชื่อจริงของเขา nick dinsmore แต่มาในฐานะแพ้แล้วก็กลับบ้านไป ยังไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นชิ้นเป็นอัน จนทำให้เขาย้ายกลับมาอยู่ที่ โอ วี ดับเบิลยู อย่างถาวร โอ วี ดับเบิลยู ก็เป็นสมาคมลูกของ WWE และเคยปล้ำกับนักมวยปล้ำ WWE มากมายไม่ว่าจะเป็นเคิร์ตแองเกิล คริสเบนวาแต่มาฐานะนักมวยปล้ำอื่นอย่าง Doing the Clown หรือปล้ำแบบไม่ออกอากาศหวังที่เข้าสู่สมาคมใหญ่ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแต่ช่วงนั้น ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เพิ่งถูก WWE ซื้อไปและ WWE เอานักมวยปล้ำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เข้ามาร่วมสมาคมและเปิดศึกกันทำให้โอกาสเปิดตัวของ nick dinsmore ยังไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก เพราะตอนนั้นนักมวยปล้ำมันเยอะมาก เขาก็ไม่เป็นไร รอก่อน เขาก็อยู่กับสมาคม โอ วี ดับเบิลยู แรกเริ่มมาปล้ำในฐานะแท็กทีม และเป็นแชมป์แท็กทีมแรกของสมาคม คู่กับแฟสฟานาการ ต่อมาจับคู่ถาวรกับร็อบคอนเวย์ในฐานะ The Lord of the Ring ก็คือเจ้าแห่งสังเวียนนั่นเอง และสามารถคว้าแชมป์แท็กทีมกับร็อบคอนเวย์ได้ถึง สิบ ครั้ง รวมกับครั้งแรกที่เขาได้เป็น สิบเอ็ด ครั้ง แต่ฝีมือเขาไม่ได้ถูกจำกัดแค่แท็กทีมครับ เขากลายเป็นตัวชูโรงของสมาคม และเป็นหนึ่งในผู้ที่มีเทคนิคมวยปล้ำดีที่สุดณตอนนั้น จนถูกขนานนามว่า Mister Wrestling คนที่สอง และคว้าแชมป์โลก โอ วี ดับเบิลยู ได้ถึง แปด ครั้ง nick dinsmore ได้กลายเป็นขวัญใจอันดับหนึ่งของแฟนๆ รวมทั้งเพื่อนร่วมงานอย่างจอห์นซีนา แรนดี้ออร์ตัน บร็อกเลสเนอร์ หรือบาทิสตา ก็ได้มาขอคำปรึกษาแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากนิกจนถึงปี สองพันสอง ที่ WWE แบ่งค่ายศึกรอและ SmackDown โดยทางสมาคมก็ต้องการนักมวยปล้ำหน้าใหม่เพิ่ม กลายเป็นบร็อกเลสเนอร์และจอห์นซีนาถูกเรียกขึ้นค่ายหลักและเปิดตัวไปแบบน่าจับตามอง แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะบร็อกเลสเนอร์เป็นนักมวยปล้ำพรสวรรค์และจอห์นซีนามีลักษณะพิเศษที่น่าดึงดูด และเวลาต่อมาออร์ตันถูกเรียกขึ้นค่ายหลักทั้งๆที่อยู่กับสมาคม โอ วี ดับเบิลยู แค่หนึ่งปีเท่านั้นและไม่เคยคว้าแชมป์โลกเลย แต่นิกก็เฝ้านับวันรอเรื่อยๆ จนมาถึงปี สองพันสาม เพื่อนเขาอย่างแบชแชมบาเทอร์เปิดตัวไปแล้วหรือแม้กระทั่งอดีตคู่แท็กทีมอย่างร็อบคอนเวย์ก็ถูกเปิดตัวไป นิกอยู่สมาคมตั้งแต่ปี เก้าเก้า จนถึง สองพันสาม เขาต้องนั่งมองรุ่นน้องที่เพิ่งเข้ามาทีหลังเขา และเปิดตัวไปสู่แชมป์โลก จนต้นปี สองพันสี่ บร็อกเลสเนอร์ที่มาหลังเขาและเปิดตัวไปก่อน คว้าแชมป์โลกได้ถึง สาม ครั้งจนออกสมาคมไปแล้ว นิกยังอยู่ที่ โอ วี ดับเบิลยู แชมป์โลก แปด สมัย เริ่มไม่ใช่เรื่องน่ายินดีเสียแล้ว จนเขาได้พูดคุยกับเทรนเนอร์ใน โอ วี ดับเบิลยู อย่างลิฟโรเจอร์ ลิฟเล่าให้นิกฟังว่าเขาอยากเห็นนักมวยปล้ำที่มีปัญหาการเข้าสังคม พูดโปรโมตตัวเองก็ไม่เป็น ทำอะไรเองไม่เป็นเลยสักอย่าง แม้กระทั่งผูกเชือกรองเท้าตัวเองก็ยังทำไม่ได้ เหมือนจะถูกสังคมประณามว่าแกไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่พอกลายเป็นนักมวยปล้ำและขึ้นเวทีเมื่อไหร่ เขาจะกลายเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำทันที นิกฟังแล้วโอ้โหไอเดียดีนะเนี่ย ส่วนไอเดียนี้ก็มาจากลูกชายของลิฟโรเจอร์เองที่เป็นออทิสติก แต่นิกก็ไม่รู้จะใช้บทบาทยังไง เพราะตอนนี้เขาเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำ Mister Wrestling อยู่ เขาจึงขอเก็บไอเดียนี้ไว้ก่อน แต่ก็ไปแชร์ให้เพื่อนฟังอย่างดักบาเชมแล้วก็เริ่มพูดเปรยๆว่าเขาอาจจะต้องย้ายสมาคมเสียแล้ว เพราะนี่ก็ ห้า ปีแล้วที่อยู่กับสมาคมฝึกหัด มันไม่ใช่เรื่องดีแล้ว หรือเขาควรไปที่ญี่ปุ่น แต่ไอเดีย character นี้ก็ถูกแชร์เรื่อยๆ จนถึงหูจอห์นลอเรไนทิส และจอห์นก็รู้ว่ายูจีนอาจจะออกจากสมาคม เลยไปปรึกษาวินส์เกี่ยวกับไอเดียนี้ และขณะนั้นนิกที่ไม่รู้มาก่อนว่าวินส์พอทราบเรื่องนี้แล้ว ถูกเรียกให้ไปพบวินส์อย่างกระทันหัน นิกก็แชร์ไอเดีย character นี้ที่เขาเก็บเอาไว้ วินส์ก็เฮ้ย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ WWE ลดความรุนแรงสู่ พี จี ให้เด็กสามารถดูได้ และวินส์ต้องการนักมวยปล้ำที่มีความเป็นการ์ตูนเหมือนยุคก่อนๆอยู่ เลยบอกนิกว่า เฮ้ยแก เตรียมเปิดตัวศึกรอในคืนถัดไปเลย ในนามว่า Eugene ส่วนชื่อยูจีนมาจากชื่อคนจริงๆ ที่เป็นลูกชายของบักกี้พาเลโมอดีตกรรมการ WWE และลูกชายเขายูจีนพาเลโมมีอาการทางสมอง จึงได้นำชื่อนี้มาใช้กับนักมวยปล้ำในบทบาทยูจีน เปิดตัวศึกรอปี สองพันสี่ ยูจีนมาในฐานะหลานของเอริกบิชอปพี่สาวเขาว่าจะให้หลานชายเขามาเปิดตัว โดยให้วิลเลียมลีเกิลเป็นครูฝึกเขาลีเกิลก็มาเจอกับยูจีนครั้งแรกก็นึกว่าเป็นเรื่องตลก แต่พอถึงเวลาฝึกจริง ลีเกิลถึงกับงงในทักษะของยูจีนมาก ที่เรียกได้ว่ายูจีนสอนลีเกิลมากกว่าลีเกิลสอนยูจีนเสียอีก และบทบาทของยูจีนตอนนั้นคือเด็กที่เดินมาป่วนเวทีเรื่อยๆระหว่างเขาปล้ำอยู่ จนถึงคราวที่ขึ้นปล้ำจริง เขาได้สู้กับอดีตแท็กทีมอย่างร็อบคอนเวย์และเป็นแมตช์ที่ผู้คนจับตามองพอสมควรเพราะพอบทบาทยูจีนมีโอกาสร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์อย่างเดอะร็อก ฮัลค์โฮเกนในปีถัดมา และตำนานนักมวยปล้ำต่างๆมากมาย โดยเขาเปลี่ยนท่าไม้ตายจาก German Suplex เป็นท่าไม้ตายของเหล่าสุดยอดอย่าง Leg Drop People Elbow Rock Bottom Stunner เขาสามารถทำมันได้หมดเลย เหมือนกับเราสร้างตัวละครในเกมอะไรแบบนั้นเลย จนกลายเป็นที่รักของแฟนๆ และถูกผลักดันให้อยู่ระดับสูงสุดถึงขั้นชิงแชมป์โลกได้ แต่สมาคมดูเหมือนว่าบทบาทนี้มันจะสูงมากไปแล้ว ต้องกดลงมาหน่อย โดยให้มือฝังนักมวยปล้ำชั้นดีอย่าง Triple H เป็นคนกดยูจีนลงมา และทั้งคู่ได้เจอกันในศึก Summer Slam และเป็นฝ่าย Triple H ชนะ คราวนี้บทบาทยูจีนก็ถูกกดลงมาอยู่ระดับกลาง และปล้ำในฐานะแท็กทีมจับคู่กับวิลเลียมลีเกิลและคว้าชัยแท็กทีมได้หนึ่งครั้ง ก่อนที่เขาจะบาดเจ็บจากการทำท่า drop kick ในศึก New Year Revolution จนเขาต้องพักการปล้ำไป จนปี สองพันห้า เคิร์ตแองเกิลจัดการแข่งขันท้านักมวยปล้ำให้มาเจอเขาและชนะเขาให้ได้ภายใน ห้า นาที ซึ่งเคยมีแค่เกือบทำได้เฉยๆ จนกระทั่งยูจีนออกมา และถึงแม้ว่าเคิร์ตแองเกิลจะฝีมือดีกว่าเยอะ แต่ด้วยความประมาททำให้ยูจีนพลิกล็อก ขณะที่แองเหรียญทองโอลิมปิกของแองเกิลไปใส่คอได้ จนแองเกิลมาทวงคืนในศึกซัมเมอร์สแลม และนี่เหมือนจะเป็นโอกาสผลักดันสุดท้ายของยูจีนเสียแล้ว เพราะถึงแม้ยูจีนจะมีบทบาททางทีวีอยู่ แต่เขาจะปล้ำกับนักมวยปล้ำระดับกลาง หรือคนที่ไม่ใช่นักมวยปล้ำอย่างโจนาธานโคชแมนหรือวินส์แม็กแมนแม้กระทั่งเอริกบิชอปเอง แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพ ยูจีนก็ไม่ปฏิเสธที่จะรับบทบาทใดๆทั้งสิ้น จนกระทั่งครั้งหนึ่ง เขาเคยเป็นลมในโรงแรม และถูกส่งโรงพยาบาลทันที ตรวจพบมีสารกระตุ้นสารเสพติดอยู่ทำให้เขาไม่ผ่านการตรวจร่างกายครั้งแรก และช่วงนั้นเอ็ดดี้ที่เพิ่งเสียชีวิตไปจากโรคหัวใจ แต่เขาเคยมีคดีเกี่ยวกับการใช้ยาอยู่ทำให้สมาคมถูกสงสัยเรื่องความเข้มงวดในการตรวจร่างกาย รวมทั้งลินดาเตรียมเล่นการเมือง ถ้ามีนักมวยปล้ำที่เป็นข่าวการใช้ยาหลุดออกไปอยู่นี้ก็คงไม่ใช่เรื่องดี ยูจีนถูกลดบทบาทจากระดับกลางสู่ระดับล่างกลายมาเป็นบันไดให้รุ่นน้อง เขาถูกข้ามหน้าข้ามตาไปอีกแล้ว สมาคมเลยลองเปลี่ยนบทบาทเขาให้กลายเป็นอธรรม และถือเป็นหนึ่งในสิ่งที่ WWE ทำผิดพลาดที่สุด เพราะจะให้คนดูโห่คนที่มีอาการทางออทิสติกอยู่นี้ ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องดีเลย เหมือนกับซ้ำเติมผู้มีอาการนี้เข้าไปอีกทำให้ยูจีนกลับมาเป็นธรรมะใหม่ แต่บทบาทเขาไม่กระเตื้องขึ้นเลย กลายเป็นคู่ซ้อมให้นักมวยปล้ำใหม่ๆ และถูกและถูกวินส์แม็กแมนขณะนั้นมีบทบาทกับโดนัลด์ทรัมป์อยู่ เป็นการเดิมพันเส้นผมของวินส์และโดนัลด์ เขาจึงจับยูจีนมาเป็นหนูทดลองโดยการโกนหัวให้โดนัลด์ดู บทบาทเด็กออทิสติกของยูจีนเริ่มจะไม่ไปไหนแล้ว เขาจึงขอเปลี่ยนบทบาทเป็นซูเปอร์ฮีโร่นามว่าซูเปอร์อีแต่กลายเป็นหายนะกว่าเดิม เขากลายเป็น jobber เต็มตัว และก็ไม่ผ่านการตรวจร่างกายถึงสองครั้ง จนถูกออกจาก WWE ไป เขากลับไปสมาคมเก่าอย่าง โอ วี ดับเบิลยู ในฐานะ Nick Dinsmore สุดยอดนักมวยปล้ำและคว้าแชมป์โลกได้อีกสองครั้ง รวมเป็น สิบ ครั้ง ถือเป็นสถิติสูงสุดที่เคยคว้าแชมป์โลกได้เลย แต่ทุกคนก็ยังจำภาพเขาคือยูจีน เพราะคนเห็นเขาจากทั่วโลกในฐานะยูจีน ไม่ใช่ Nick Dinsmore ตามสมาคมอินดี้ก็ติดต่อไปขอ character ยูจีนได้ไหม ไม่เอา Nick Dinsmore ยูจีนก็ต้องจำใจเล่นบทบาทนี้ไปเรื่อยๆ และเริ่มปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนถึงปี สองพันเก้า ทาง WWE ติดต่อเขาอยากให้เขากลับมาสมาคมครั้งหนึ่งยูจีนก็เฮ้ย ได้กลับสมาคมซะแล้ว แต่ WWE บอกว่าจะให้เขาปล้ำ สิบ นาทีในแมตช์ที่ชิงสัญญา ถ้าใครชนะได้เข้าสู่ WWE เขาก็เฮ้ย โอกาสดีเลยนะ แล้วปล้ำกับใครอะ The Miz ฮะ The Miz ซึ่งตอนนั้น The Miz เป็นดาวรุ่ง และถูกจอห์นซีนาเอาชนะไป และถ้าใครแพ้ถูกออกจากสมาคม และให้ยูจีนปล้ำกับนักมวยปล้ำใส่หน้ากาก แต่คนนั้นมาใช้ช่วย The Miz เท่านั้นเอง แต่ยูจีนก็ไป ถึงแม้รู้ว่าจะไม่ได้สัญญาและเขาเริ่มอ้วนแล้ว เขาก็ลดน้ำหนักอย่างเต็มที่ และทำหน้าที่วันนั้นให้ดีที่สุด แต่พอไปถึงบอกว่าแมตช์จาก สิบ นาที เหลือแค่ ห้า นาที แต่เอาเข้าจริงก็ไม่ถึงอยู่ดี กลายเป็นปรากฏตัวเฉยๆเท่านั้น และก็ไม่ถูกเซ็นสัญญา เขาก็เลยไปปล้ำตามสมาคมอย่าง Ring of Honor บ้าง จน ที เอ็น เอ อยากได้นักมวยปล้ำเพิ่ม เพราะเขาจะขยายตลาดสู่อินเดีย และให้ Eugene ไปประจำอยู่ที่นั่น และ Eugene ขอเปลี่ยนบทบาทจาก Eugene กลายเป็นด็อกเตอร์นิโคลัสดินสมอร์เป็นนักทำด็อกเตอร์สติฟั่นเฟือน เพื่อให้ได้หลุดจากบทบาทเด็กออทิสติกแล้ว แต่ปรากฏว่าบทบาทนี้ก็ไม่เข้ากับยูจีนอีกทำให้เขาไม่ได้สัญญาเต็มตัวไป แล้วก็ตามปล้ำตระเวนสมาคมอินดี้เหมือนเคย จน WWE เรียกตัวเขากลับไปอีกแต่มาในฐานะครูฝึกสอน เพราะฝีมือเขาดีอยู่ เขาก็เต็มใจสิกลับมาขอฝึกสอนก็ยังดี แต่อยู่ได้ไม่นาน เขาก็ถูกออกอีกแล้ว Eugene เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี ฝีมือดี แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมสมาคมไม่ค่อยเห็นคุณค่าเขาเสียที แต่แทนที่จะออกมาด่าสมาคม เขากลับเดินหน้าต่อไป ในเมื่ออายุเริ่มเยอะแล้ว แต่ประสบการณ์เยอะ เขาก็ควรเป็นครูฝึก แต่ถ้าไม่มีใครจ้างเขาทำไมเขาไม่เปิดสมาคมเองล่ะ Eugene ย้ายไปอยู่เซาท์ดาโกตาเปิดสมาคม Midwest All Pro Wrestling และเขาก็ขึ้นปล้ำด้วยในฐานะ Eugene แต่เป็น Eugene ที่พูดรู้เรื่อง ไม่ใช่เด็กออทิสติก เป็นนักมวยปล้ำที่อารมณ์ดี คิดบวก และยิ้มให้กับปัญหาทุกเรื่อง และเขาหมายมั่นปั้นมือว่าเด็กของเขาจะกลายเป็นสตาร์ในอนาคตของ WWE เหมือนกับที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็น และยิ่งใหญ่กว่าเขาให้ได้ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับแฟนมวยปล้ำ ผมจะต้องไปต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่ง ฉะนั้นรบกวนดูคลิปเก่าๆไปก่อนนะครับ ถ้าใครไม่เคยชม ไว้เดี๋ยวกลับมาจะบอกกติกาใหม่ครับว่าจะทำคลิปของท่านผู้ชมทางบ้านยังไงสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ